ทางกองทัพภาคที่สองได้โพสต์บอกนะครับ นอกจาก บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด ที่ถือเป็นอาวุธหลักของกัมพูชาแล้ว อีกหนึ่งตัวเนี่ยมีชื่อว่า PHL ศูนย์สาม ครับ ให้ระมัดระวังแต่ไม่ต้องถึงขั้นตื่นตระหนก ด้านเพจดังความมั่นคงก็โพสต์บอกเลยว่า ทหารกัมพูชาคือเครื่องสังเวยของผู้นำทรราช รายละเอียดเป็นยังไง MONAI Channel จะเล่าให้ฟังนะครับ วันนี้ ยี่สิบหก กรกฎาคม หกแปด ครับ ทางกองทัพภาคที่สองได้โพสต์บอกผ่านโซเชียลเอาไว้ว่า ขีปนาวุธ PHL ศูนย์สาม เป็นระบบขีปนาวุธที่มีความสามารถในการยิงหลายลูกพร้อมกัน ในระยะทางไกลถึง หนึ่งร้อยสามสิบ กิโลเมตรนะครับ จากตำแหน่งยิง อาวุธชนิดนี้สามารถทำลายที่หมายทางยุทธศาสตร์ และที่ตั้งกำลังทางทหาร ซึ่งกองทัพได้เตรียมการรองรับสถานการณ์ในการปฏิบัติตามแผนพิทักษ์พื้นที่ส่วนหลัง และมีเครื่องมือในการทำลายขีปนาวุธชนิดนี้ แต่เพื่อไม่ประมาทในการป้องกันชีวิตและทรัพย์สินของพลเรือน ขอให้ระมัดระวังการถูกโจมตีที่ไม่พึงประสงค์นี้ ขอให้พี่น้องประชาชนไม่ตื่นตระหนก และติดตามการแจ้งเตือนจากทางการนะครับ ซึ่งทางกองทัพภาคที่สองเขามีการโพสต์ควบคู่กับแผนที่มาด้วย ที่เห็นอยู่เส้นล่างนี้ครับ ก็คือเส้นแบ่งเขตแดนระหว่างไทยและกัมพูชานะครับ สมมุติถ้าดูจากระยะการยิง หนึ่งร้อยสามสิบ กิโลเมตรเนี่ยจากบริเวณฝั่งกัมพูชาเข้าไป ก็จะเข้าไปลึกพอสมควรนะครับ จากบริเวณชายแดน ก็จะถือได้ว่าเป็นพื้นที่ต้องเฝ้าระมัดระวังเป็นพิเศษครับ เส้นสีเขียวที่ว่านี้ครับ ก็คือระยะการยิงของทางเจ้าอาวุธ PHL ศูนย์สาม แต่ว่าถ้าเกิดเป็นเส้นสีส้มนี้ครับ คือห่างจากบริเวณชายแดนมาประมาณ ยี่สิบ กิโลเมตร จะเป็นระยะการยิงของอาวุธ บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด ของฝั่งกัมพูชานะครับ ดังนั้นทางกองทัพภาคที่สองก็เลยแจ้งถึงข้อควรระวังเอาไว้ ข้อแรกคอยตรวจสอบข่าวสารและการแจ้งเตือนจากทางราชการ ข้อสอง หากท่านอาศัยอยู่ใกล้พื้นที่สำคัญ หรือมีความเสี่ยงสูง ควรเตรียมการป้องกันโดยการหาที่หลบภัยในที่ปลอดภัย ข้อสาม การรักษาระยะห่างจากจุดที่อาจเป็นเป้าหมาย หลีกเลี่ยงการเข้าใกล้พื้นที่ที่อาจจะเกิดการโจมตีเมื่อได้รับการเตือน ข้อที่สี่ครับ ขอให้ประชาชนทุกท่านติดตามข่าวสารอย่างใกล้ชิด และหากมีการประกาศภัยพิบัติหรือสถานการณ์ฉุกเฉินควรปฏิบัติตามคำแนะนำจากทางการอย่างเคร่งครัดด้วยนะครับ ทางด้านเพจ Smart Soldier Strong Army ก็ได้โพสต์ข้อมูลน่าสนใจนะครับ ระบุเอาไว้ว่าชีวิตทหารกัมพูชาคือเครื่องสังเวยผู้นำทรราช พวกเขาไม่ได้ตายเพื่อปกป้องประชาชนของตน หากแต่ตายเพราะถูกผลักดันเข้าสู่สงครามที่มีจุดมุ่งหมายเพียงเพื่อรักษาอำนาจของผู้นำผู้ไร้มนุษยธรรม ชีวิตของทหารไม่ควรถูกใช้เป็นเหยื่อแห่งความทะเยอทะยาน การส่งพวกเขาไปตายเพื่อปกปิดความล้มเหลวของรัฐบาลตัวเอง คือความโหดร้ายที่สุดที่รัฐบาลหนึ่งจะกระทำต่อประชาชนของตนได้นะครับ อีกหนึ่งข้อความครับ ทางเพจ Smart Soldier Strong Army โพสต์บอกว่าใช้ประชาชนเป็นโล่มนุษย์เท่ากับอาชญากรรม